Starberry.
ค่ะคุณผู้ Good morning.
What's your name?
My name is Warrington.
Uh-oh. I'm fine, thank you. And you? I'm fine, thank you.
You know.
Sit down.
โอเค snake ฟิตฟิตอ่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปใหญ่อ่ะช่วงนี้เนี่ย เพราะว่าเราเนี่ยเตรียม speak ภาษาค่ะ เพื่อที่จะไปอัปเดตข่าวต่างประเทศกับมิสกิฟต์ค่ะ พร้อมหรือยังคะกับช่วงนี้ค่ะ
Miss Intertain.
ไปเลยค่ะ go.
สวัสดีค่ะ This is Gift and this is Miss Intertain.
Miss Intertain.
The time to update international entertainment still. See me every Saturday and Sunday evening. I bring you to the world of Hollywood and Asia. Make sure that you be fine and fully satisfied with our news stuff. Okay, if you're ready, let's check it out. We start with the sad news. Actor comedian Robin Williams was found dead at his home in Northern California from an apparent suicide, and the police withholding some evidence as investigations into Robin Williams' death continue. เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา สำนักข่าว บี บี ซี รายงานว่า ตำรวจสหรัฐเผยผลชันสูตรศพโรบินวิลเลียม นักแสดงและตลกชื่อดังของสหรัฐ เสียชีวิตจากการผูกคอตายในบ้านพักที่รัฐแคลิฟอร์เนีย หลังเครียดสะสมและซึมเศร้ามาหลายสัปดาห์ก่อนหน้านั้น รายงานระบุว่าครั้งสุดท้ายที่โรบินวิลเลียม นักแสดงฮอลลีวูดเจ้าของรางวัลออสการ์วัย หกสิบสาม ปี ถูกพบในสภาพยังมีชีวิตอยู่นั้น คือช่วงค่ำคืนวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา ซูซาน ชไนเดอร์ ภรรยาของเขาได้เข้านอนก่อนเขาและตื่นขึ้นมาในวันรุ่งขึ้น โดยไม่พบว่าเขาเข้านอนในห้อง จึงคิดว่าเขาน่าจะนอนอยู่อีกห้องหนึ่ง และยังไม่ตื่นแม้จะสายมากแล้ว จึงออกจากบ้านไปในช่วงสายของวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา โดยไม่ได้เอะใจเลยแม้แต่น้อย กระทั่งช่วงบ่ายวันนั้น ผู้จัดการส่วนตัวของเขาได้มาหาที่บ้านและเคาะประตูเรียก แต่ไม่มีการตอบรับใดๆ จึงเปิดประตูเข้าไปในบ้านและพบเขาเสียชีวิตแล้ว ก่อนที่ตำรวจจะเผยว่าเขาเสียชีวิตจากภาวะขาดอากาศหายใจ อย่างไรก็ตามจากการชันสูตรศพล่าสุดปรากฏผลออกมาแล้วนะคะ ว่าโรบินวิลเลียมเสียชีวิตจากการผูกคอตาย นอกจากนี้ยังกรีดข้อมือซ้ายของตนเอง จนเป็นรอยกรีดหลายแผล ขณะนี้กำลังรอผลการตรวจสอบสารพิษในร่างกาย ก่อนจะสรุปผลชันสูตรครั้งสุดท้าย ขณะเดียวกันทางเว็บไซต์เทเลกราฟของอังกฤษได้เปิดเผยสาเหตุที่นำมาซึ่งความเครียดจนฆ่าตัวตายว่าก่อนเสียชีวิตโรบินวิลเลียมส์ได้บอกกับเพื่อนว่าเขามีปัญหาด้านการเงินอย่างมาก แถมยังพยายามเข้ารับการบำบัดความเครียดในช่วงสัปดาห์ก่อนเสียชีวิตอีกด้วย Director Michael Bay may finally be ready to step away from his explosively successful Transformers movie franchise. He tell that he believes he will hand the franchise off to another director for future installment, and he said there's a kind of a new chapter, a new directions in movie. I want to make it. Oh, I'm sorry, get.
มีการรายงานถึงการให้สัมภาษณ์ของไมเคิล เบย์ผู้กำกับแห่งโปรเจกต์ Transformer ที่กล่าวว่าเขาเนี่ยต้องการสละตำแหน่งผู้กำกับให้คนอื่นมารับหน้าที่แทน โดยจะเริ่มต้นตั้งแต่ Transformers ห้า เป็นต้นไป โดยเขานะคะได้ให้รายละเอียดเกี่ยวข้องกับประเด็นนี้ว่ามันเหมือนเป็นการเริ่มบทใหม่ในชีวิตการทำงานมากกว่า ผมมีทิศทางหนังที่ผมอยากจะทำ ผมมีเรื่องราวมากมายจะเล่า และนี่ก็ถือเป็นการฝึกฝนความเก่งไปในตัว โดยณปัจจุบันนะคะ โปรเจกต์ที่เขาอยากทำมากที่สุดคือสารคดีเกี่ยวกับการล่าช้าง แต่อย่างไรก็ตามก็ยังไม่มีการประกาศอย่างแน่นอน และชัดเจนว่าโครงการต่อไปของเขาคืออะไร มีเพียงข้อมูลที่ยืนยันว่าเขากำลังจะรับหน้าที่โปรดิวเซอร์ในหนังเรื่อง Project Almanac รวมถึงทีวีซีรีส์เรื่อง The Last Shift และ Black Sails ด้วยเช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ข้อมูลจากการเปิดเผยครั้งนี้ของ Michael Bay เนี่ยอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ในภายหลัง ดังเช่น กรณีที่เขาเคยกล่าวไว้ว่าจะไม่กลับมากำกับ Transformers Age of Extinction อีกต่อไป ซึ่งท้ายสุดแล้วเนี่ยเขาก็พาหนังเรื่องนี้กลับมาครองแชมป์ทำเงินอีกครั้งจนได้ ยิ่งไปกว่านั้นโปรดิวเซอร์ Lorenzo Di Bonaventura ยังเปิดเผยเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาด้วยว่าจะพยายามให้ Michael Bay กลับมากำกับ Transformers ห้า อีกครั้งให้ได้ เรายังอยากให้ Michael อยู่ต่อ เพราะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหาคนใหม่มาทำแทน ซึ่งเรากำลังคิดอยู่ว่าจะทำอย่างไรให้เขายังมีไฟสร้างหนังเรื่องนี้ต่อ ทั้งนี้ค่าย Paramount Picture ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ว่า Transformers ห้า จะเข้าฉายในปี สองพันสิบหก โดยยังไม่ยืนยันว่าทีมนักแสดงและผู้กำกับชุดเดิมเนี่ยจะกลับมาครบทีมหรือไม่ ซึ่งหลังจากนี้คงต้องจับตาดูท่าทีของ Michael Bay ต่อไป ว่าเขาจะตัดสินใจอย่างไรกันแน่
Jung Ji-hoon has been appointed the honorary ambassador for Korea Tourism. However, due to the controversies that arose with her Chinese endorsement, netizens have expressed their dissatisfaction regarding the choice made by the Korean tourism organizations, leading the organization to issue a response.
หลังโด่งดังไปทั่วเมืองจีนจากซีรีส์เรื่อง My Love from the Star ทำให้นักแสดงสาวเจ้าของฉายาใหญ่ตัวร้าย ได้รับแต่งตั้งให้เป็นทูตการท่องเที่ยวเกาหลี แต่ล่าสุดนะคะกลับมีกระแสต่อต้านการดำรงตำแหน่งดังกล่าวของสาวจองจีฮุนจากชาวเกาหลีบางส่วนที่มองว่าประเด็นอื้อฉาวที่เธอเนี่ยไปรับโฆษณาน้ำดื่มในเมืองจีนทำให้เธอไม่น่าจะคู่ควรกับการเป็นพรีเซนเตอร์การท่องเที่ยว จองจีฮุนนะคะโด่งดังสุดๆจากซีรีส์ฮิต My Love from the Star โดยเฉพาะในจีนแผ่นดินใหญ่ที่ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเข้าไปสร้างกระแสจนเธอกับคิมซูฮยอน พระเอกของเรื่องกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ของที่นั่นไปซะแล้ว ซึ่งการท่องเที่ยวเกาหลีก็เชื่อว่าชื่อเสียงในระดับนานาชาติของสาวจองจีฮุนเนี่ยน่าจะช่วยดึงดูดคนให้มาเที่ยวเกาหลีใต้เพิ่มขึ้นได้มาก แต่อย่างไรก็ตามค่ะกลับมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาเยอะเลยล่ะค่ะ ว่าสาวจองจีฮุนเนี่ยไม่น่าจะเหมาะสมกับตำแหน่งทูตการท่องเที่ยว เพราะเธอเนี่ยเคยรับงานพรีเซนเตอร์น้ำแร่ยี่ห้อหนึ่งจากจีนแผ่นดินใหญ่ที่ชาวเกาหลีบางส่วนเชื่อว่าเป็นการฉีกหน้าเกาหลีอย่างแรง โดยน้ำแร่ดังกล่าวนะคะเป็นสินค้าซึ่งผู้ผลิตบอกว่าเป็นน้ำซึ่งมีที่มามาจากภูเขาฉางไปซานในมณฑลจี้หลิน ซึ่งเป็นภูเขาเดียวกับที่ชาวเกาหลีใต้เรียกว่าภูเขาแบ็กดู ซึ่งสำหรับชาวเกาหลีเชื่อว่าเคยเป็นดินแดนของอาณาจักรตนเองมาก่อน และไม่เท่านั้นนะคะ ตามความเชื่อโบราณ ภูเขาแห่งนี้ยังเป็นต้นกำเนิดของชนชาติเกาหลีอีกด้วย นับว่าการที่ดาราเกาหลีไปรับงานพรีเซนเตอร์สินค้าที่เกี่ยวข้องกับชื่อภูเขาฉางไปซานจึงเป็นเรื่องไม่เหมาะสมอย่างรุนแรง โดยการท่องเที่ยวเกาหลีได้ออกแถลงการณ์ถึงเรื่องนี้ว่าทางการท่องเที่ยวได้ตัดสินใจแต่งตั้งจองจีฮุนให้มาทำหน้าที่ตั้งแต่ก่อนจะเกิดประเด็นเกี่ยวกับน้ำแร่ยี่ห้อนี้แล้ว และแม้จะเกิดเรื่องเข้าใจผิดนิดหน่อย แต่การท่องเที่ยวก็เชื่อว่าชื่อเสียงของดาราสาวกับซีรีส์ My Love from the Star น่าจะช่วยบูมการท่องเที่ยวเกาหลีได้ค่ะ
And this is our international entertainment still. If you are not contented, you can see me again next week with me, Miss Entertain. เวลาหมดอีกแล้วนะคะ ไม่อยากจากกันไปเลย อาทิตย์หน้าค่ะหนึ่งทุ่มสามสิบห้านะคะ กับรายการ Starberry เจอกิฟแน่นอนในช่วง Miss Entertain นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Miss Intertain.
แหลมอ่ะ
เลิศ
มันจะแจ่มแจ่มบวกเลิศเป็นแหลม
แจ่มจะแดมแจ่มว้าว
ใช่แล้วเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว
ฟุ้งฟิงที่สุด
เออไม่มีละ
สุดติ่งกระดิ่งแมว
นะคะกับประเด็นสุดท้ายสุดฮิตในวันนี้ก็จบลงแล้วเนาะข่าวแซ่บๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่คุณผู้ชมนะคะ อยากติดตามชมรายการ Starberry นะคะ ทั้งบันเทิงไทย บันเทิงต่างประเทศนะคะ ก็ประเด็นฮอตๆนะคะพลาดไม่ได้เลยเสาร์อาทิตย์มาเจอกันค่ะ
ใช่แล้วนะคะกับพิธีกรสาวสวยนั่นเองนะคะสวยที่สุดในรายการยำกบ Starberry ค่ะ
คุณผู้ชมคะ หลักฐานเนี่ยมันก็อยู่ตรงที่หน้าจอคุณผู้ชมแล้วนะคะ
มันทนโทษค่ะลูกกบคือไม่กล้าพูดเลยว่าลูกกบสวยอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่เป็นไรคือเข้าใจว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็อาจจะเห็นใจยำกบนิดนึงนะคะเกิดมาเนี่ยสูงยาวค่ะวันนี้แซวเล่น
พูดไปแล้วอายตัวเอง แซวเล่นแต่ก็สามารถติดตามพวกเราได้นะคะเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ค่ะ
สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะ
ใช่แล้วค่ะกับรายการ Starberry
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ว่าอาจจะเป็นด้วยด้วยความที่บางคนก็อาจจะขาดสติไม่ทันคิดหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ก็แล้วแต่แต่ว่ากิ่งว่ายังมีสถานที่อีกหลาย ๆ ที่ที่เขาพร้อมที่จะดูแล ถ้าเกิดเราไม่พร้อมที่จะเลี้ยงเนี่ย เราอยากจะทิ้งเขาไปจริงๆเนี่ยไปทิ้งในที่ที่มีคนรองรับและอยากจะดูแลเขาดีกว่า ก็จะมีโอกาสได้ไปร่วมงานกับทั้งมูลนิธิต่างๆ หรือว่าเอ่องานคอนเสิร์ตต่างๆ ที่อยากจะระดมรายได้ไปช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวกิ่งก็ช่วยตลอด แล้วก็ที่บ้านเองก็เลี้ยงสุนัขเหมือนกัน ถ้าเกิดคุณไม่พร้อมที่จะเลี้ยงจริงๆเนี่ยนะ คุณอย่าอย่าคิดที่จะทิ้งเขาไปง่าย ๆ ยังมีอีกสถานที่ที่เขาแบบพร้อมที่จะรองรับ พร้อมที่จะดูแล
Starberry.